สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่ดาวพระอาทิตย์เขาจะย้าย ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้าย อยู่สองช่วงนะ ก็คือจากราศีมิถุนไปอยู่ที่กรกฎ และจากกรกฎไปอยู่ที่สิงห์ เดี๋ยวเราก็มาฟังกัน ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีธาตุไฟทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยเมษ สิงห์ ธนู เดี๋ยวนะทำ ทำสแตมป์เอาไว้ให้ ว่าแต่ละราศีเนี่ยช่วงเวลาไหนคุณก็เข้าไปกด ตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูว่าราศีคุณเนี่ยอยู่ช่วงเวลาไหนก็ไปเปิดช่วงเวลานั้นฟังกันนะคะ ทีนี้เราเริ่มต้นที่ราศีเมษก่อน ราศีเมษเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย ดาวที่คุณอะจะย้ายจาก ราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อยู่จนเอ่อ ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรเนี่ย ก็จะมีเรื่องของว่าเขาบอกว่า มหาจักรเนี่ยก็จะมีคำกรเขาพูดถึงกัน อันนี้คือคำกรทางโหราศาสตร์นะ เขาบอกว่ามหาจักรเนี่ยต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องไปเอ่อต้องบุกบันฟันฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาน่ายังเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ได้ดั่งใจ แสดงว่า เราเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ละ แต่ทีเนี้ย ดาวปุตตะของคุณน่ะ คือบุตรบริวารคุณเองหรือ เอ่อโปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย พอไปอยู่ในเรือนพันธุ อ่า บางคนต้องบอกนะ บางคนเนี่ย อาจจะต้องการที่จะพักผ่อนอยู่กับบ้านก็ได้ เนื่องจากอะไรล่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเดินทางอะไรบุตรบริวารคุณอาจจะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยเลยเหนื่อย พอได้มาอยู่บ้านก็อาจจะพักผ่อนอยากทำอะไรก็ตามก็ได้ หรือบางคนน่ะจะช่วย ดูแลคนในครอบครัวให้ก็ได้ หรือ สร้างความมั่นคงเกิดขึ้น ในตำแหน่งเรื่องของหน้าที่การงานเอง หรือสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัวก็ได้ เป็นคนรักบ้าน บางคนอาจจะค่อยไปไหนก็ได้นะคะ หรือ ชอบเสี่ยงโชคก็ได้ ตัวคุณอ่ะถ้าไม่ใช่ไม่มีบุตรบริวารอ่ะ ตัวคุณอาจจะชอบเสี่ยงโชคก็ได้ บางคนน่ะอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เป็น บ้านหรือรถก็ได้นะคะ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าในสถานการณ์ของทุกคนน่ะคือเรื่องอะไร บางคนเนี่ยเป็นมหาจักรอย่างเงี้ย มีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ย อ่ะ อยู่เฉยไม่ได้ละ เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ เราต้องขยันหาเงินเพิ่มเติมไหม เพื่อที่จะให้มีเงินเพิ่ม เติม เราจะได้ไปซื้อบ้านซื้อรถไหม เห็นไหมคะ ของแต่ละคนน่ะ นะก็เลยว่า ก็ต้องดูที่สถานการณ์ตรงนั้นนะ คือพูดง่ายๆว่า บุตรบริวารคุณอาจจะอยู่ไม่สุข อ่ะ เรามีลูกเล็กเด็กแดง มีลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย อายุน้อยๆเนี่ย อย่างเงี้ย เขาอาจจะซนก็ได้ เออ ซนแล้วบางทีอ่ะ มีความดื้อเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน เพราะอาทิตย์นั่นคือความดื้อก็ได้ หรือเป็นคนใจร้อนก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคิดว่าถ้า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ก็ให้ เอ่อ ใจเย็นๆกันละกัน เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอย่างเงี้ย มหาจักรบางทีก็อาจจะมีความ หงุดหงิดอะไรบ้างก็ได้ คือเหมือนกับ บุตรบริวารเราอาจจะทำอะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจก็เราเองก็ได้เหมือนกัน หรือยังไงอะ สถานการณ์ของทุกคนก็ต้องดูนะ ว่า เป็นเรื่องอะไรสำหรับบุตรบริวารของทุกคนแหละ เพราะเราต้องรู้ว่าบุตรบริวารเราเนี่ยโตมากน้อยเพียงใดนะคะเนี่ยคืออยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะมีความ บางคนน่ะ อาจจะการนะนะอยู่ไม่อยู่ ไม่ไม่สุข รื้อบ้านมั่งเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่ทำนั่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน และพอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์เนี่ย ย้ายมาอยู่ที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ปุตตะอยู่ในเรือนปุตตะ ก็มองว่า ตัวบุตรบริวารคุณน่ะ จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอ่าเกิดขึ้นในด้านใดล่ะ ก็ดูว่าก่อนหน้านี้ เขาขยันไปทำอะไรถ้าเรื่องการงานเนี่ยเขาอาจจะมีเอ่อมีความโดดเด่นในเรื่องของ ชื่อเสียงก็ได้ หรือ บางคนเนี่ย ลูกหลานคุณน่ะอาจจะเก่งในเรื่องของภาษา เก่งเรื่องเทคโนโลยีก็ได้เหมือนกับเขาไปเรียนอาจจะไป สอบได้ สอบอะไรเกี่ยวเรื่องภาษาอย่างเช่นโทอีก โทเฟลไหมเอออย่างเงี้ย ก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกัน หรือ บุตรบริวารคุณน่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น อ่าความมั่นคงเกิดขึ้นคืออะไรอ่ะก่อนหน้านี้ เขามีเป้าหมายเขาไหมที่เขาจะไปซื้อบ้านซื้อรถเขาเนี่ย พอดาวอาทิตย์มาอยู่บ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็สามารถทำสำเร็จได้เหมือนกัน หรือตัวเขาเองก็อาจจะมีความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้น ก็ต้องดูว่าเก่งในเรื่องอะไรล่ะบางคนเก่งในเรื่องของวิชาการไหมเก่งในเรื่องของการเอ่อแข่งขัน อะไรหรือเปล่า เนี่ยอยู่จนถึงถึงวันที่สิบเจ็ด กันยายน จากสิบเจ็ดสิงหามาอยู่ตรงนี้ถึงสิบเจ็ดกันยายน ก็มองว่าถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะบุตรบริวารคุณน่ะ ถ้าเขามีการอะไรเงี้ยแต่ละคนต้องว่าเขาไปทำอะไรคือเขามีโปรเจกต์อะไรของเขาเกิดขึ้นเนี่ย เขาอาจจะทำอะไรที่บ้านเขาอ่าทำไปส่ง ส่งครูเงี้ย งานเขาก็ผ่านก็ได้เหมือนกัน แต่เพราะอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนบ้านตัวเองยังไงเป็นเกษตราธิบดีเป็นความมั่นคงเป็นของตัวคุณเองอะไรลักษณะนี้ค่ะ ก็ต้องดูว่าแต่ละคนเป็นในเรื่องอะไรนะสำหรับบริวารคุณนะ แต่เรามองว่าบางคนอ่าบางคนไม่มีลูกหลานบริวาร ก็ตัวคุณเองนี่แหละ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องโปรเจกต์คุณเองก็ได้ นี่ก็ต้องไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะเป็นเรื่องอะไรนะถือว่าดีนะ แต่ทีนี้บอกไว้นิดนึงจะสำเร็จมากน้อยเนี่ยแตกต่างกันไป เพราะว่าคุณต้องไปดูว่าพื้นเดิมคุณน่ะดาวอาทิตย์น่ะกับรอบอายุเนี่ยอยู่ในเรือนที่ดีหรือเปล่า และอยู่ในเรือนที่แบบง่ายๆไหมทำอะไรไม่ต้องเหนื่อยมากไหมเห็นไหมคะบางคนทำอะไรมาต้องแบบเหนื่อยมาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จมี อย่างบางคนอ่าพูดยกตัวอย่างเช่น อย่างบางคนอยากจะซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ ก่อนเนี้ยคุณนี้คุณอาจจะเก็บเงิน พอมาถึงจังหวะเนี้ยคุณอาจจะซื้อได้ ซื้อได้เนี่ยบางคนซื้อเงินสด บางคนซื้อเงินผ่อนนะคะมันต้องมันจะแตกต่างกันตรงจุดเนี้ยเพราะอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยกันนะคะก็สำหรับชาวราศีเมษก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะอ้าวเรามาดูที่ราศีสิงห์กัน วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ทีนี้ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรในกรกฎ ได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งมหาจักรเนี่ยเขาก็มีคำกรทางโหราศาสตร์ว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฝันชงเฉง ฟันชงเฉงนะ ช่างผาดโผนหนักหนา น่ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ก็แสดงว่าคุณน่ะก็จะอยู่เฉยไม่ได้ ทีนี้ดาวอาทิตย์ของคุณเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์น่ะกลายเป็นเรื่องตัวคุณเอง ตัวคุณน่ะดันไปอยู่ในเรือนวินาศ ตนุอยู่วินาศปุ๊บ ทีนี้เหมือนกับถ้าเรามองในมุมบวกนะ ตัวคุณน่ะอาจจะมีการเอ่อต้องมีอะไรที่เป็นเรื่องที่ปกปิดไหม มีความลับเกิดขึ้นไหม ซึ่งไม่อยากให้คนอื่นเขารู้อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนไม่ชอบออกหน้าออกตาก็ได้ บางคนปิดทองหลังพระ หรือบางคนจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องงานที่เป็นความลับไหม อ่า อย่างคนบางคนต้องไปสืบหน่วยเขาเรียกหน่วยงานราชการลับอยู่ประมาณสักเดือนนึงอะไรเงี้ย ไม่ บางทีไม่ได้เจอ เอ่อ ไม่ได้เจอขู่คองไม่เจออะไรก็ได้มีบางคนนะคะ หรือคุณกำลังคิดทำโปรเจกต์ลับๆอะไรอยู่เปล่า อ่ะ เนี่ย คุณเองก็ต้องมีความ ต้องเขาเรียกว่าคิดไอเดีย คิดทำนู่นทำนี่ หรือบางคนเนี่ยขยันที่ทำงานทำอะไรของคุณปิดทองหลังพระคุณทำคุณไปเรื่อยๆ ตามหน้าที่การงานของคุณเนี่ย คุณเองก็ไม่อยากไปยุ่งสุงสิงกับใครก็ได้ค่ะ คือมีเวลาแบบอยากจะอยู่แบบทำงานคนเดียว ตั้งใจทำงานของคุณคนเดียวอะไรลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะบางทีบางคนต้องการสมาธิอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับตัวเราไปอยู่ในวินาศ อยู่ในสิ่งที่คนไม่อยากให้คนเห็น หรือบางคนเนื้องานคุณเองมันอาจจะต้องเป็นการไปอยู่เบื้องหลังคนอื่นไหม หรือสิ่งนั้นน่ะอาจจะถูกปกปิด ทำให้งานที่คุณทำบางทีมันอาจจะไม่เห็นผลงานณตรงณตอนนั้นในระยะเวลาหนึ่งเดือน แต่ถ้ามองมุมมุมลบบ้าง วินาศเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไร ตัวเราเองเนี่ยก็สามารถเป็นปัญหาได้เหมือนกัน เป็นปัญหายังไง ด้วยความดาวอาทิตย์น่ะเป็นคนดื้อ มีความใจร้อน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง จะเชื่อมั่น คือความเชื่อมั่นเนี่ยนะถือว่าดี มีดีนะ แต่เราต้องเอา เขาเรียกว่ายึดทางสายกลาง เพราะถ้าบางคนมีความเชื่อมั่นสูง คือคนที่มีอัตตาอีโก้เยอะอย่างเงี้ย เขาจะไม่ฟังใคร เขาจะฟังความคิดของเขาเองของเขาถูกที่สุด อันนี้คือต้องดูนะคะ ว่าเราอะอยู่ในบริบทไหน และบางคนเองอะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นน้อย จะทำนู่นกลัว เดี๋ยวทำออกมาแล้วทำไม่ได้ งานไม่ดีอะไร เนี่ยมันเป็นตรงเนี้ย มันก็มองงี้นะ มันก็เหมือนกับบางคนก็สุดโต่งไง ความเชื่อมั่นน่ะ มีซะสูง บางคนก็มีซะน้อยอย่างเงี้ย ลองมาให้อยู่ทางสายกลางค่ะ เดินทางสายกลางนี่แหละ เอามี มีกันพอแบบพอประมาณ ยึดสายกลาง ยึดตรงกลางไว้ อย่ามากไป อย่าน้อยไป มันก็จะเป็นประโยชน์ตัวคุณเอง รวมถึงบางคนความอารมณ์ เอ่อ เนี่ยใจร้อน หงุดหงิด หัวเสียก็ได้เหมือนกัน แม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพ สายตา ความดัน เบาหวาน เลือด หัวใจ ถ้ามันมี มันเป็นเนี่ย มองว่านิดๆหน่อยๆ อุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย ไม่ใช่ เราต้องไปตรวจ เพราะบางทีอ่ะ พูดง่ายๆว่า ครูพูดง่ายอะนะ คือโดยธรรมชาติแล้วอ่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่มีความดื้อมากในเรื่องของสุขภาพ คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ย ร่างกายแข็งแรง แต่มันไม่ใช่ ถ้ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้น ร่างกายเนี่ยเตือนคุณแล้ว อ่ะ เตือนคุณ คุณก็ต้องรีบไปหาหมอ อย่างเงี้ย คือมันถูกต้อง แต่ถ้าเขาเตือนคุณแล้วเนี่ย คุณไม่ไปหาหมอ โรคเนี้ย พวกเนี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาสะสมให้คุณได้เหมือนกัน สะสมเหมือนกับเรื่อง เป็นคล้ายๆเรื่อง ความดันเบาหวานเองก็ได้ เห็นไหม คือก็มองว่าแต่ละคนก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะ เรื่องร่างกาย ทีนี้พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวที่คุณเนี่ย ออกจากเรือนวินาศและ มาอยู่บ้านตัวเอง และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือว่าอาทิตย์มาส่องตัว อ้าว เมื่อก่อนหน้านี้ใครเคยมีโปรเจกต์ลับๆอะไรเนี่ย งานคุณน่ะ จะได้เปิดตัวไหม จะมีคนอื่นรู้แล้ว เนี่ยคุณจะได้อาจบางคนอาจจะมีชื่อเสียง มีความโด่งดังเกิดขึ้นก็ได้ ในสิ่งที่คุณทำ เพราะนั้นไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยทำอาชีพเรื่องอะไร หรือก่อนหน้านี้ คนที่ทำงานขยันทำงานทำนู่นทำนี่ เนี่ย จะมีคนเห็นผลงานของคุณ มีคนเห็นความขยันของคุณ เห็นไหมคะ ยังไงอ่ะ ก็มองว่าก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็บางคนเนี่ย ถ้าบอกว่ามีความ เอ่อ ชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ก็บอกก่อนนะ มากน้อยไม่เท่ากันนะ เพราะอยู่ในพื้นเดิมของแต่คนเนี่ยว่า อะไรนะ เอ่อ ดาวที่คุณเนี่ย อยู่ เด่นไหม รอบอายุอีกดาวที่คุณเด่นหรือเปล่า เห็นไหมคะ เพราะกลับไปบ้านตัวเอง ตัวตนุไปอยู่ในตนุเนี่ย คุณก็เป็นตัวของตัวเอง มีความ เอ่อ มั่น เอ่อ มีความมั่นใจเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความมั่นคงเกิดขึ้น ทีนี้ความมั่นคงเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรล่ะ บางคนอาจจะมีบ้านได้บ้านได้รถอะไรกันไป ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือบางคนจะได้ เอ่อ ปรับ เงินเดือนเครื่องราชไหม มันก็แตกต่างกันไปนะ ก็มีความโดดเด่น บางทีบางคนอาจจะมีความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้น เก่งทางไหน โดยอาชีพของของแต่ละคน บางคนถ้าก่อนหน้านี้สุขภาพคุณน่ะ ไม่ค่อยแข็งแรง อ่ะ พอย้ายมาปุ๊บ สุขภาพคุณเองก็มีความแข็งแรงเกิดขึ้นตามอาการของแต่ละคนนะ ต้องบอกเงี้ย เนี่ยค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะคะ อ่าทีนี้เราที่เราชาวราศีธนูกันบ้างเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎกรกฎอยู่จนถึงที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ทีเนี้ยย้ายมาที่กรกฎเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรเนี่ยในทางโหราศาสตร์เขามีคำกรอยู่นะ เขาบอกว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ แสดงว่ามหาจักรเนี่ยเหนื่อยนะ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องมีความขยัน มีความที่จะหาช่องทางหาทำอะไรเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเอง อ่า ทีนี้ดาวอาทิตย์ของราศีธนูเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์ของชาวราศีธนูเป็นเรื่องของสุภะ สุภะอยู่ในเรือนมรณะอย่างเงี้ย เรามองในมุมบวกก่อนนะ อาจจะมีคุณพ่อคุณเองหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีเกณฑ์ห่างกับ ห่างกันเนี่ยเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือบางคนน่ะอาจจะมีการไปปฏิบัติธรรมก็ได้ ปลีกวิเวกก็ได้ คืออาจจะ รำคาญละ เดี๋ยวขอเวลาไปถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย หรือบางคนน่ะสามารถปล่อยวางได้ หรือบางคนเจ้าทุกข์เจ้าโศก ทีนี้เจ้าทุกข์เจ้าโศกก็มากน้อยก็แตกต่างกันไปนะ เพราะเราต้องรู้ว่าในพื้นเดิมของแต่ละคนน่ะดาวอาทิตย์คุณน่ะได้ตำแหน่งอะไร รอบอายุอีกดาวที่คุณตำแหน่งอะไรนะคะ มันก็จะมีเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย หรือบางคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดน หรือใครที่ทำงานเรียน ในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย แล้วคนที่ ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย งานประกัน งานรับเหมาต่างๆเนี่ย ก็มองว่าก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แต่เนี้ยการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเนี่ย มากน้อยไม่เท่ากัน เพราะอะไรล่ะ อย่างบางคนน่ะ ถ้าอยู่ใน เอ่อ มีธุรกิจอยู่ในประเทศที่มีสงคราม เออ การธุรกิจเราเนี่ยมันก็จะขายของได้น้อยลงใช่ไหม เออ อย่างเงี้ย เราเองก็ต้อง เอ๊ะ เราจะทำยังไง เราก็ ที่จะเอา จะทำไงกับสินค้า ทำให้ขายดี คุณอาจจะมีการโยกย้ายสินค้าจาก จากประเทศที่มีสงครามเนี่ย ไปอยู่อีก อีกประเทศนึงที่ไม่มีสงครามก็ได้ แต่คุณก็ต้องมีการออกไปวิ่งทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะ การดำเนินการต่างๆเนี่ย คือมหาจักร คือเราอยู่เฉยไม่ได้ เพราะว่าอะไรอะ ยอดขายเราตกอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาที่เพื่อที่จะให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นใช่ไหม หรือบางคนน่ะ เอ่อ อะไรนะ มีธุรกิจ อยู่ในต่างถิ่นต่างแดน เพิ่นเป็นประเทศที่ไม่ได้มีภาวะสงคราม ผลปรากฏว่าของคุณขายดี ของคุณ หมด อ่า หมดทีนี้เราก็ต้อง เฮ้ย กลับมาทำ เฮ้ย ของเราหมด เราก็ต้องมา เอ่อ มาขยัน มาทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะติดวิ่ง อ่า เอาส่งของ ส่งของไปประเทศที่เราได้ยอดขายเยอะ ไง ไหม ทุกอย่างอ่ะ มันก็มีการเรื่องของที่ต้องอยู่เฉยไม่ได้แหละ แต่ในสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะ มันเป็นเรื่องอะไร ที่เราต้องไฟท์ ต้อง action ออกไปตรงเนี้ย เห็นไหม ก็ต้องดูนะคะว่าแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ หรืออย่างเงี้ย ถ้างานประกัน อย่างงานประกันเห็นไหม ใครทำงานประกันเนี่ย มันก็อย่างนี้ คุณก็อาจต้องขยันหาลูกค้าหน่อย เออ หรือบางทีอ่ะ ถ้าเราอยู่เฉยเนี่ย เราจะไม่ลูกค้าเลยใช่ไหม เราอาจจะไปหาลูกค้า แล้วหาลูกค้าได้เยอะ ถ้าเราทำประกันน่ะ เป็นงานที่ดี คุณดูแลลูกค้าดี บริการลูกค้าดี เคลมให้ลูกค้าดี เวลาลูกค้าเกิดปัญหา อะไรขึ้นมาเนี่ย คุณวิ่งไปเคลมเขาเลยเนี่ย มันก็ดีกับตัวเอง บางทีคุณอาจจะได้ลูกค้าจากลูกค้าเองด้วยกันก็ได้ คือแนะนำปากต่อปากก็ได้ หรือบางคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่ เอ่อ งานประกันบางคนพูดไม่เก่ง เนี่ย คุณก็ต้อง ออกไปหาออกอะไร action ของคุณนั่นแหละค่ะ ก็ให้ดูว่าในสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องอะไรนะ แต่เพียงว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นมหาจักร มันก็อาจจะมีความเรื่องของ บางคนก็อาจจะความใจร้อน ความหงุดหงิดหัวเสียได้ ก็ ระงับเรื่องของ ความใจร้อนหน่อย ก็ดูกันดีๆนะคะ ในแต่ละคนเนาะ อ่ะ ถ้าเรามองในมุมลบมาก มุมลบ มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ อาจจะเป็นตัวเจ้านายคุณเอง คุณพ่อคุณก็ได้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ เป็นปัญหาตัวคุณ เป็นปัญหาอย่างไรอ่ะ เขาอาจจะหงุดหงิด หัวเสีย ใจร้อนก็ได้ นะ ในสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ เรารู้แล้วนี่ว่า เออ ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีเจ้านายเขาอารมณ์ไม่ดีใส่เรา มันอาจเป็นแค่ช่วงระยะเวลา ไม่ได้หนึ่งทั้งหนึ่งเดือนน่ะ แต่ไม่ได้เป็นทุกวัน บางคนอาจจะเจอต้นเดือน บางคนกลางเดือน บางคนเจอปลายเดือนนะ เพราะมันอยู่ที่เรื่องขององศาดวงดาวที่จะ ไปสัมพันธ์กันน่ะ ของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องดูนะ แล้วทีนี้ ก็ยังเหมือนนี้อีกได้ เอ่อ ยังหมายถึงอีกเรื่องอีกได้ การเดินทาง สุภาพเนี่ยหมายถึงการเดินทางก็ได้ หรือ เอ่อ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ การค้ำประกันก็ได้ ทีนี้ใครมีการที่จะ เอ่อ โยกย้าย คุณก็ต้องวิ่ง คุณก็ต้องทำ เขาเรียกว่า เอ่อ ต้องไปติดต่อ สมมุติคุณจะไปย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่ง คุณไงอ่ะ ขั้นตอนคุณทำอะไรไง ยังไงอ่ะ คุณก็ต้องไปวิ่งเต้น ไม่ใช่วิ่งเต้นหมายความว่าไปวิ่งดูว่า เอกสารเราถึงไหนแล้ว อ่ะ ไปถึงนั่นหรือยังใช่ไหม ของแต่ละคนก็ต้องดูไปตามนั้นนะ มันอาจจะมีการเหนื่อยหน่อยก็ พยายามค่ะ เพราะเดี๋ยวพอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาไปเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่บ้านตัวเอง ไปอยู่บ้านตัวเองเนี่ย แล้วเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี เราก็มองอย่างนี้ว่า สุภะ อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะไปอยู่เรือนสุภะ คุณจะมีประสบความสำเร็จเกิดขึ้น มีชื่อเสียงก็ได้ หรือมีความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ หรือ บางคนอาจจะมีคุณพ่อคุณเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาแนะนำให้คุณทำอะไรเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยใครมีเรื่องของตำแหน่งหน้า ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย เนี่ย จังหวะเนี้ย ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาจนถึง สิบเจ็ด กันยา มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือในเรื่องของธุรกิจต่างประเทศเอง แต่วงเล็บนะ มากน้อยไม่เท่ากันนะ เพราะอย่าลืมนะ การประสบความสำเร็จของแต่ละคนน่ะ มันก็ต้องดูว่า เราอะอยู่ อย่างสมมติเราเป็นพนักงานเนี่ย เราอยู่เป็นพนักงานระดับไหน อ่า ระดับปฏิบัติการไหม อ้าว เราอาจจะได้ขยับขึ้นไปหน่อย เป็นปฏิบัติการ เอ่อ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม หรือเปล่า หรือระดับเป็น เป็นผู้บริหารหรือเปล่า เห็นไหมคะ มันคือพูดง่ายๆแบบมันแตกต่างกันแน่ๆแหละ ตรงเนี้ยอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนแหละ นะคะ แล้วเราบอกว่า ก็ยังไงก็ให้ใจเย็นๆกัน อย่าเพิ่งหงุดหงิด อย่าเพิ่งหัวเสียอะไรกันเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย มีทางออก เพราะเรารู้แล้วว่า เออ ดวงดาวอ่ะ ย้ายไปอยู่ตำแหน่งนี้นะ เออ ไปอยู่ในเรือนอะไร เรือนดีไหม อ่า ถ้าเรือนดี อ่ะ เราก็อาจจะมีสิ่งเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรือนที่แบบ เป็นเรือนที่คู่ขัดแย้งหรืออะไร มันอาจจะมีติดขัดบ้าง แต่ถ้าเรา ขยันหรือทำอะไรสิ่งนั้นน่ะประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นได้ ก็สำหรับชาวราศีธนูก็มีแค่นี้นะคะ ก็มาเจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป ที่กดติดตามกดแชร์ต่างๆ ทีเนี้ยก็ต้องอาจจะมีเสียงที่เขาทำการก่อสร้างกันเนาะแถวบ้านนี่ อย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ